กี่ตัวมารวมหลาย
ห่านเขาก็ไข่ของเขานะคะ
บางทีเราเวลา
ค่ะแล้วเวลาเราแช่ breeding เราจะมีขั้นตอนการเรียนการสอนตามแม่ถ้าบ้านเก่าเนี่ยที่เรามาใช้ใหม่คือเก็บฉี่ให้เดือนฉี่เวลาเราเรียนรู้เสร็จต่อยอด เด็กๆก็จะมีกิจกรรมด้วยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของเราหรือที่อื่นก็
ไม่เป็นห่วงนะครับนะครับผมไม่เป็นห่วงเนาะ
วัวควายม้าเนี่ยก็ได้จากการที่พาน้องทำโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเขา
นะครับตอนนี้พ่อขึ้นสวรรค์เรียบร้อยไปแล้ว นะครับผมก็จะหกสิบแล้ว
พาเขาเรียนเกี่ยวแล้วไหมคะเกี่ยวแล้วค่ะ
น่าประมาณนี้ ถ้าเกิดที่เกิดทางสมั
ตอนนี้เกี่ยวแล้วใช่ไหม
เกี่ยวแล้วค่ะ
ยก่อน คนที่ไปไม่ทันคือการเปลี่ยนเรื่องไม่พอ นะครับ
ยืนด้วยกันมากดด้วยกันมากดด้วยกัน
เรียนไม่ได้เลยวันนี้ของจริงไม่ดีกับท่านแน่นอน
กดแล้วมือแช่นะครับหนึ่งสองสาม
สิ่งสำคัญและความรู้ต่อไปเรื่องของการทำไข่อยู่ก็สามารถทำงานได้นะครับสถานที่ปีไหนสามารถใหญ่เลยท่านด้วยกันนะครับเรียนเชิญครับ เชิญสวนอยู่เนาะ นะครับ จริงๆแล้วเรื่องของหมูนะครับเอาไว้ติดตามก็ได้หรือเวลายามที่มีปัญหาเนาะ
นั่นกระเจี๊ยบเขียวหรือแดง
ปีนี้แหละสำคัญ
ไข่ออกทันเหรอ
เวลาคณะมาเนี่ยหนูจะบอกเขาว่า
เช้ากับตอนนี้ผมตื่นรถมาผมบอกเมียนะผมคงทันแล้วเดี๋ยวผมชาติไม่ทัน
หอม จะกลวยพี่ถ้าบอกว่ากิโล
คุณป้าที่ผมบอกไว้
เยอะเกินไปมันจะ
ครับเบรกนิดนึงนะครับ
เจ็ดสี่เลยนี่โอ้โหนอกจากมีผ้า และชูมาด้านหน้าแล้ว โอเคอ้าวชูขึ้นมาหนึ่งพร้อมดีมาก นะครับ
ถ้าท่านนายกขอร้องจะทำไงต้องโทรไปหาปวสที่อำเภอเพื่อ
เลยพลตรีวรุษแสงทองนะ ผมเองก็รู้จัก ท่านก็
นะครับขอบคุณท่านนายกขอบคุณผอกศนขอบคุณบอกเลย บอกน้องนะบอกกฐินเลยนะครับกฐินไม่อยู่บอกชบากษัตริย์ในอดีตเคลื่อนทัพผ่านใคร ทำไมถึงรู้ พระยา อืม